องค์กร YAKEI จัดพิธีรับรองมรดกทิวทัศน์ยามค่ำคืนของโลกครั้งที่ 2 พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยว ล่าสุดองค์กร YAKEI Convention and Visitor Bureau ได้จัดงาน Japan Night View Tourism Festival 2024 in Bangkok จัดขึ้นในรอบ 7 ปีค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อชมทิวทัศน์ยามค่ำคืนในญี่ปุ่นและทั่วโลก นำโดยนายโมโตโอะมารุมารุ ประธานองค์กร YAKEI โดยภายในงานได้จัดให้มีพิธีรับรองมรดกโลกทางทิวทัศน์ยามค่ำคืน The World Heritage of Night View Certification Ceremony โดยเทศกาลยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่และวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ก็ได้รับการรับรองมรดกทางทิวทัศน์ยามค่ำคืนในครั้งนี้กันค่ะ โดยปัจจุบันการท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนกำลังเป็นที่ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกกันค่ะ โดยในแต่ละปีค่ะจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทาง องค์กร มรดกทิวทัศน์ยามค่ำคืนเนี่ยได้เลือกเทศกาลยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้รับรางวัล สถานที่ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในยามค่ำคืนในปีนี้ครับ เทศกาลยี่เป็งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ล้านนา ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของวัฒนธรรมและก็อบอุ่นของแสงไฟ เราจะได้เห็นแสงไฟ ตั้งแต่ในค่ำคืนของการ ล่องสะเปาหรือ ล่องเรือในลำน้ำปิงตามความเชื่อนะครับแล้วก็คืนต่อมาก็เป็นการ ลอยยี่เป็ง ลอยโคมนะครับ การลอยโคมที่เห็นในภาพก็เป็น ความนิยมอย่างหนึ่งความเชื่อที่ มีมา นานเราพยายามปรับให้ ไปกันได้กับความปลอดภัยครับเราจัดในที่ที่เป็นโซนนิ่งของการลอยโคมซึ่งจะไม่เกิดอันตรายต่อชุมชนและก็ ต่อมาตรฐานการบินนะครับแล้วก็ แสงไฟอันอบอุ่นอีก มิติหนึ่งก็คือการจุดไฟที่คนเชียงใหม่เรียกว่าผางประทีปตามวัดตามสถานที่ต่างๆแล้วก็การประดับโคมไฟทั่วเมือง มีคนเป็นล้านคนมาเดินอยู่ในเชียงใหม่เดินอย่างปลอดภัยเดินในอากาศที่เย็นสบายก็เราภูมิใจและเราจะรักษามาตรฐาน มรดกทางทิวทัศน์ที่งดงามยามค่ำคืนของเชียงใหม่ไว้ต้อนรับทุกคนที่มาเยือนให้ดีที่สุดให้นานที่สุดครับ
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับการรับรองในครั้งนี้ ฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่สว่างไสวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่ได้รับการรับรองคือ The Peak เนี่ยนะฮะก็เป็นจุดท่องเที่ยวหลัก ที่นักท่องเที่ยวไปกันเลยนะฮะ ด้านบนเนี่ย จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของฮ่องกงและเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั่วเมืองจริงๆในแต่ละช่วง ของวันเนี่ยนะครับ ช่วงกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยจะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะซึ่ง ความสวยงามพร้อมทั้งวิวทิวทัศน์ยิ่งยามค่ำคืนเนี่ยจะมีแสง จากเมืองฮ่องกงจากอาคารต่างๆนะฮะที่สวยงามอ่าววิกตอเรียนะฮะที่ทุกคนจะได้เห็นทั้งฝั่งฮ่องกงและฝั่งเกาลูนอันนั้นเป็นจุดที่สวยสวยที่สุดนะฮะ ด้านบนของเดอะพีคและจุดที่สูงที่สุดด้วยก็อยากที่จะเรียนเชิญ นักท่องเที่ยวนะครับให้ไปเยี่ยมฮ่องกงนะฮะแล้วไปเยี่ยมเดอะพีค ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้
タイのバンコク、チェンマイ県、そして中国の香港という大都市とともに世界夜景遺産に認定されましたことは、私たちにとっても本当に大きな意義を持つものだと感じております。これは私たちの都市はですね、日本でも非常に小さな町でございますけれども、夜景というコンテンツでは私たちも含めてですね、14都市の認定をいただいておりますけれども、全てもう素敵な夜景でございますけれども、それに匹敵する光のアゲハチョウの形をした特徴的な夜景をこれからも価値を高めてですね、グローバルナイトツーリズムにつなげていきたいと、そういうふうに考えております。
ในฐานะที่กระผมมาจากเมืองมุตสึจังหวัดอาโอโมริซึ่งเป็นเมืองเล็กมากนะคะในประเทศญี่ปุ่นอาจจะมีคนไม่รู้จัก แต่ในครั้งนี้ผมได้มายืนเรียงกับระดับฮ่องกงและเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่ผู้คนทั่วโลกนั้นรู้จักครับรู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะ ได้รับความสำคัญในด้านของวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนนะครับ ผีเสื้อหางแฉกเป็นวิวที่เหมือนธรรมชาติท่ามกลางทะเลและท้องฟ้าสามารถมองได้จาก จุดชมวิวที่ได้รับเลือกเมื่อสักครู่นะคะเขาอยากจะพัฒนาเมืองเล็กๆนี้ให้ไปสู่ระดับสากลครับ
ぜひ青森県むつ市においでいただければと思います。
อยากให้ทุกท่านรู้จักเมืองมุตสึจังหวัดอาโอโมริและมาเยี่ยมชมดูผีเสื้อหางแฉกกันนะครับ